มากันที่หัวข้อนี้กันเลยนะครับ ปัจจัยต่างๆกับค่าคงที่สมดุล อันนี้ก็จะบอกว่าแบบปัจจัยต่างๆที่เราเคยเรียนมา3อันนะก็คือความเข้มข้นความดันและอุณหภูมิเนี่ยจะส่งผลต่อค่าคงที่สมดุลเนี่ยยังไงบ้าง โอเคนะครับ มากันที่อันแรกกันเลย การเปลี่ยนแปลงความเข้มข้น หรือความดัน จะไม่ส่งผลต่อค่า K จะไม่ส่งผลต่อค่า K อันนี้พี่ก็เคยย้ำให้น้องไปรอบนึงแล้วนะครับ อันนี้มาย้ำกันอีกรอบ ความเข้มข้นกับความดันเนี่ยจะไม่ส่งผลต่อค่า K โอเคนะครับ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิจะทำให้ค่า K เปลี่ยนไป ทำให้ค่า K เปลี่ยน โอเคนะ ก็คือใน3ปัจจัยเนี่ย ความเข้มข้น ความดัน และอุณหภูมิเนี่ย มีไอตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย อุณหภูมิตัวเดียวเนี่ย ที่ส่งผลต่อค่า K ที่เหลือไม่ส่งผล โอเคนะ อันนี้น้องก็รู้กันอยู่แล้ว เราจะผ่านไปเร็วๆ โดยถ้าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเนี่ย ทำให้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นเนี่ย ค่า K จะมากขึ้นด้วย แต่ถ้าผลิตภัณฑ์ลดลงเนี่ย ค่า K จะลดลงด้วย ตรงนี้เลยจุดสำคัญที่พี่ต้องการให้น้องรู้ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเนี่ย ถ้าทำให้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นเนี่ย ค่า K จะมากขึ้น แต่ถ้าทำให้ผลิตภัณฑ์ลดลง ค่า K จะลดลง อันนี้เนี่ย วิธีน้องก็ดูจากนี้ไงจำได้ไหมเอ่ย เมื่อน้องเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเนี่ย ก็จะเป็นการรบกวนทิศทางสมดุลจริงปะล่ะ สมดุลก็จะเลื่อนไปทางนู้นหรือทางนี้ ถ้าสมมติสมดุลเลื่อนไปแล้วอะผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะค่า K ก็จะมากขึ้นเพราะนี่ไง ค่า K แปรผันตามปริมาณผลิตภัณฑ์ไง ปริมาณผลิต ปริมาณผลิตภัณฑ์นะ ปริมาณผลิต อย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องอะเวลาทำเนี่ย ถ้าเขาถามว่าแบบค่า K จะมากขึ้นหรือน้อยเพราะอุณหภูมิเนี่ย วิธีทำน้องก็ดูนี่เลย ดูก่อนเลย เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแล้วว่าสมดุลเลื่อนไปทางไหน ถ้าเลื่อนไปทางผลิตภัณฑ์เนี่ย ผลิตภัณฑ์มากขึ้น ค่า K ก็ต้องมากขึ้นตาม คือวิธีง่ายๆ คือจับหลักก็คือ ดูทิศทางสมดุลเลื่อนไปทางไหน แล้วก็ดูปริมาณผลิตภัณฑ์แค่นั้น น้องก็สามารถบอกค่า K ได้เลย โอเคนะ มา งั้นเรามาลองดูตัวอย่างกัน ที่พี่ให้เนี่ยเป็นสมการ ของสมดุลที่ว่า A บวก B ผันกลับได้กลายเป็น C บวก D บวก50กิโลจูล โอเคนะ เสร็จแล้วเนี่ย ก่อนอื่นเลย มันเกี่ยวกับอุณหภูมิใช่ปะล่ะ น้องก็ดูก่อนเลยระบบนี้เป็นระบบแบบไหน โอเคนะ สารตั้งต้น ฟุบกลายเป็นผลิตภัณฑ์ พร้อมพลังงาน กลายเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมพลังงานแสดงว่าระบบนี้เป็นระบบคายความร้อนจริงไหมกลายเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมพลังงานเงี้ย คือมันปล่อยออกมา คือมันคายพลังงานออกมานะ ดังนั้นระบบนี้เป็นระบบแบบคายความร้อนโอเค มากันนี่เลย กรณีแรกที่พี่จะให้น้องดู สมมติเนี่ยน้องเพิ่มที แล้วพี่จะแบบให้ถามว่าแบบแล้วสมดุลมันจะเป็นยังไง เอ้ยแล้วค่าสมดุลจะเป็นยังไงค่า K จะเป็นยังไง คือให้หาความสัมพันธ์ระหว่างค่าการกับอุณหภูมิกับค่า K ให้ได้อันนี้ในกรณีเพิ่มอุณหภูมิก่อนเลยนะ มาดูกันเลย น้องเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยสมดุลจะเริ่มไปทางไหน คือสิ่งที่น้องต้องหาเป็นอันดับแรกเลยสมดุลเริ่มไปทางไหน ระบบนี้เป็นระบบคายความร้อนถ้าน้องเพิ่มอุณหภูมิเนี่ย น้องคิดถึงตามความเป็นจริงนะคิดภาพตามพี่นะน้องเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยมันก็จะคายออกมาได้ยากขึ้นจริงไหมล่ะ ดังนั้นน่ะ ปฏิกิริยาเนี้ยก็เลยต้องผันกลับ เพื่อมันจะได้ดูดความร้อนแทนเพราะปฏิกิริยาผันกลับของคายความร้อนเนี่ยก็คือดูดความร้อนดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันไปข้างหน้าไม่ได้เพราะไปข้างหน้าก็จะยิ่งคายพลังงานออกมาแล้วอุณหภูมิมันสูงขึ้นจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะคายไม่ได้ เลยต้องย้อนกลับเพื่อมาดูดแทนดังนั้นทิศทางสมดุลเนี่ยจึงเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะทิศทางสมดุล โอเคแล้วนะพอน้องรู้ทิศทางสมดุลแล้วอ่ะน้องก็จะบอกปริมาณผลิตภัณฑ์ได้ อันนี้เขียนกำกับไว้คือทิศทางสมดุล ทิศทางสมดุลนะ ใช้ว่าทิศทางสมดุลเนี่ยมันเคลื่อนไปทางสารตั้งต้น ปริมาณผลิตภัณฑ์จึงต้องลดลงจริงไหม ปริมาณ ต้องลดลง และที่พี่บอกไว้อะจำได้ปะ ค่า K เนี่ย แปรผันตามปริมาณผลิตภัณฑ์ ดังนั้นเนี่ยถ้าปริมาณผลิตภัณฑ์ลดลงเนี่ย ค่า K จะต้องลดลงด้วย โอเคแล้วนะ อันนี้คือวิธีคิดแบบวิธีจริงๆนะเดี๋ยวพอพี่ทำแบบลดอุณหภูมิเสร็จแล้วพี่จะมาบอกวิธีแบบคิดแบบเร็วๆไม่ต้องมานั่งแบบไล่ทีละขั้นเลยว่าทิศทางสมดุลไปทางไหนปริมาณผลิตภัณฑ์เนี่ย เป็นยังไงค่า K จึงเป็นยังไงต่ออย่างนี้น้องคิดเนี่ยน้องทำไม่ทันเลยถ้าน้องมานั่งคิดแบบอย่างนี้ แต่เนี่ยเพื่อสร้างความเข้าใจเป็นฐานให้น้องต่อไป โอเคนะ เรามาที่ แบบที่สองถ้าลดอุณหภูมิล่ะ จะเป็นยังไง น้องมาดูกันก่อนเลย ถ้าน้องลดอุณหภูมิเนี่ย ปฏิกิริยาจะเคลื่อนที่ไปทางไหนโอเคนะเรามาดูทิศทางสมดุลกันก่อนเลย ทิศทางสมดุล ถ้าลดอุณหภูมิอ่ะมันก็จะเย็นขึ้นยิ่งเย็นน่ะมันก็จะดูดซับพลังงานได้ดีจริงไหมล่ะดังนั้นจึงคายได้ดีคายได้ดีคายได้ดี เพราะว่า ระบบมันเย็นมากสิ่งแวดล้อมมันเย็นเนี่ยยิ่งระบบมันคายออกมาเนี่ยมันก็ยิ่งคายได้เก่งจริงไหมล่ะเพราะสิ่งแวดล้อมก็จะดูดออกไปดังนั้นเนี่ยเมื่อลดอุณหภูมิเนี่ยทำให้มันคายพลังงานได้ดีมากขึ้น สมดุลนี้จึงต้องเลื่อนไปข้างหน้าจริงปะล่ะจะได้คายเข้าไปใหญ่ ทีนี้สมดุลเริ่มไปข้างหน้าแล้วอ่ะแล้วก็มาดูปริมาณผลิตภัณฑ์เลย ว่าเป็นยังไง สมดุลเลื่อนไปทางข้างหน้าก็คือทางฝั่งผลิตภัณฑ์ดังนั้นเนี่ยปริมาณผลิตภัณฑ์ก็จะมากขึ้นเลย โอเคนะ แล้วมาดูต่อไปที่ค่า K ผลิตภัณฑ์มากค่า K ก็มากเพราะค่า K แปรผันตรงตามปริมาณผลิตภัณฑ์ไง โอเคนะทีนี้น้องก็จะรู้แล้ว ว่าระบบเนี้ยเป็นยังไงพอเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยค่า K จะลดลงพอลดอุณหภูมิเนี่ยค่า K จะมากขึ้น อันนี้คือเป็นระบบที่แบบคายความร้อนนะ โอเคทีนี้ น้องลองพี่จะยกตัวอย่างระบบดูดความร้อนให้ตัวหนึ่งแล้วกัน เมื่อกี้ทำแต่คายแต่น้องไม่รู้ดูดเลยก็ไม่ได้ จดตามเลยนะ ก็นี่ไงเนาะเดลต้า H เป็นบวกเนี่ยก็คือระบบดูดความร้อนเลย เพราะเดลต้า H เป็นบวก ถ้าเดลต้า H เป็นลบถึงจะคายนะ ทีนี้ล่ะถ้าน้องเพิ่มอุณหภูมิ จะเป็นยังไง พี่ขอยกตัวอย่างแค่เพิ่มอุณหภูมิอย่างเดียวนะเพราะลดอุณหภูมิมันก็คล้ายๆกันแหละ จะได้ไม่เสียเวลามากนะ เมื่อเพิ่มอุณหภูมิอ่ะขั้นแรกที่น้องต้องดูเลยอ่ะพิจารณาเนี่ยก็คือทิศทางสมดุล เปลี่ยนสีดีกว่า ยิ่งเพิ่มเนี่ยยิ่งร้อนปฏิกิริยาไปข้างหน้าคือเป็นแบบดูดความร้อนแสดงว่าถ้าเพิ่มมันก็ดูดได้ดีมากขึ้นจริงไหมล่ะถ้าเพิ่มอุณหภูมิ ยิ่งเพิ่มยิ่งดูดได้ดีดังนั้นเนี่ย สมดุลจึงเลื่อนไปข้างหน้า อย่างนี้เลย คือยิ่งเพิ่มไปอ่ะเพิ่มไปมันก็ดูดเข้าไปดูดเข้าไปมันก็เลยไปข้างหน้าได้ดีจริงไหมคิดภาพตามนะ โอเคนะ สมดุลไปข้างหน้าคราวนี้เรามาดูที่ปริมาณผลิตภัณฑ์ โอเคนะ ปริมาณผลิตภัณฑ์เนี่ยน้องก็ดูจากทิศทางสมดุลเลยเคลื่อนที่ไปทางฝั่งผลิตภัณฑ์จริงไหมล่ะเพราะมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าปริมาณผลิตภัณฑ์จึงต้องมากขึ้นตาม ทีนี้ต่อไปง่ายแล้ว ปริมาณผลิตภัณฑ์มากขึ้นค่า K ก็ต้องมากขึ้นด้วย โอเค โอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาลดด้วยแล้วกันจะได้เห็นภาพแบบชัดเจนเลยตอนสรุปสุดท้ายรวดเดียว โอเคนะอีกนิดเดียวอันนี้เอาเร็วๆแล้ว จะไม่เสียเวลาเริ่มที่ทิศทางสมดุลเลย ลดอุณหภูมิเนี่ย มันเย็นมันก็ดูดไม่ดีจริงไหมล่ะถ้ามันเย็นมันต้องคายจริงปะล่ะถึงจะดี เพราะฉะนั้นเนี่ยไปข้างหน้ามันดูดมันก็เลยต้องย้อนกลับเพื่อจะคายเพราะมันเย็นจริงปะล่ะจึงคายออกมาได้ดี ปฏิกิริยาเนี่ยจึงย้อนกลับ แล้วพอดูทิศทางสมดุลแล้วก็มาดูกันต่อเลยที่ปริมาณผลิตภัณฑ์ ปริมาณผลิตภัณฑ์เนี่ย น้องดูนะสมดุลมันย้อนกลับมาทางนี้มาทางสารตั้งต้นปริมาณผลิตภัณฑ์เลยต้องลดลง พอปริมาณผลิตภัณฑ์ลดลงแล้วอะ ค่า K ก็ต้องลดลงตามด้วยเพราะมันไปด้วยกันเลยปริมาณผลิตภัณฑ์กับค่า K นะ ทีนี้ เราเสร็จกันหมดแล้วนะไม่ว่าจะเพิ่มหรือลดอุณหภูมิทั้งดูดทั้งคายเนี่ยเราทำกันมาหมดแล้ว ทีนี้เนี่ย มาเข้าส่วนสรุปกันเลยดีกว่า ของเรื่อง ค่าคงที่สมดุลเนี่ยกับอุณหภูมิ มาสรุปกันเลยนะ มากันที่ระบบอันแรกระบบดูดความร้อนก่อนเลย ย้อนกลับมาดูก่อนนะน้อง ระบบดูดความร้อนคืออันนี้นะ น้องสังเกตไหมเอ่ยว่า เพิ่ม T เนี่ย ค่า K ก็เพิ่ม ลด T เนี่ย ค่า K ก็ลด เห็นอะไรแล้วหรือยัง เพิ่ม T เนี่ยค่า K ก็เพิ่มลด T เนี่ยค่า K ก็ลดแสดงว่าอะไรแสดงว่าในระบบดูดความร้อนเนี่ย ค่าคงที่สมดุลเนี่ยแปรผันตามอุณหภูมิเลย มาเขียนตรงนี้นะ ที่ระบบดูดความร้อนเนี่ยค่าคงที่สมดุลหรือค่า K เนี่ยแปรผันตามอุณหภูมิเลย โอเคนะ มาต่อที่ระบบคายความร้อน ดูนะกลับไปดูที่คายนะเรามาดูที่คายกัน สังเกตไหมเอ่ยดู เมื่อเพิ่มอุณหภูมิแล้วอ่ะ ค่า K กลับลด แต่ถ้าลดอุณหภูมิแล้วอ่ะ ค่า K กลับเพิ่ม เห็นไหมว่ามันกลับกันนะถ้าค่า K มันลดเนี่ย ก็ต้องเพิ่มอุณหภูมิถ้าค่า K เพิ่มเนี่ยอุณหภูมิก็ต้องลดมันกลับกันนะ แสดงว่ามันแปรผกผันกันจริงไหมล่ะกลับมาเขียนเลยนะ ค่า K เนี่ย แปรผกผันตามอุณหภูมิที่ระบบคายความร้อนนะ ทีนี้เห็นไหมเรื่องอุณหภูมิทุกอย่าง น้องต้องแยกเสมอเลยว่าดูดหรือคายตลอดยกเว้นเรื่องอัตราอย่างเดียวนะอัตราที่พี่เคยย้ำไว้แล้ว ขอย้ำอีกรอบแล้วกันว่ายิ่งร้อนยิ่งเร็ว เย็นก็ช้าแต่ถ้าในเรื่องสมดุลน่ะน้องก็ต้องดูแยกเสมอเลยว่าดูดหรือคายก่อน โอเคนะ แล้วค่อยไปพิจารณาต่ออีกทีว่า ถ้าดูดแล้วเพิ่มเป็นยังไง ดูดแล้วลดเป็นยังไงคายแล้วเพิ่มเป็นยังไงคายแล้วลดเป็นยังไงทั้งทิศทางสมดุลหรือค่า K หมดเลยพิจารณาอย่างนี้หมด โอเคนะทีนี้เนี่ย ตรงนี้น้องก็จะรู้แล้วว่าในระบบดูดความร้อนเนี่ยค่า K จะแปรผันตรงตาม T แต่ถ้าระบบคายความร้อนเนี่ยค่า K จะแปรผกผันตาม T ทีเนี้ยพี่จะมีวิธีจำให้น้องจำง่ายๆขึ้น จะได้แบบ ไม่ต้องไปนั่งวิเคราะห์ยาวเหยียดอย่างเงี้ยเลยดูดิมันเสียเวลาน้องก็ทำอย่างนี้เลย ดูนะ ระบบดูดเนี่ย กับคาย ดูดเนี่ย พี่จำอย่างนี้นะดอเด็กเหมือนกัน ดูดเนี่ยดอเด็กเหมือนกันจึงไปด้วยกัน คือดูดเนี่ยดอเด็กเหมือนกัน จึงไปด้วยกัน ไปด้วยกันนี่ก็หมายถึงแบบค่า K กับค่า T เนี่ยไปด้วยกันจริงไหมล่ะ K กับอุณหภูมิไปด้วยกันคือแบบเพิ่มก็เพิ่มด้วยกันลดก็ลดด้วยกันโอเคนะหมายถึง K กับ T นะ ไปด้วยกันเอานะดูดดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกันเห็นไหมดูดดอกับดอ เหมือนกันไปด้วยกันคือ K กับ T เลยไปด้วยกันนี่นะส่วนอันอื่นที่ไม่ใช่ดูดคายมันก็ตรงข้ามแค่นี้จบดูดดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกันดูดดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกันจำไว้ วิธีถ้าน้องจำอย่างนี้ได้นะน้องคิดเร็วมากอะไม่ถึง1 นาทีน้องตอบได้อะบางทีแบบ มองปุ๊บตอบได้ปั๊บมาน้องถ้าน้องเจอ อย่าลืมดูดดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกันนะหมายถึงค่า K กับ T เนี่ยไปด้วยกันโอเค ถ้าจะเขียนแบบดูมีหลักการเนี่ยก็คืออันนี้เลย ถ้าน้องจะจำไปสอบอ่ะ พี่สนับสนุนให้จำอันนี้อย่างเดียวเลย ตอนพี่สอบพี่ก็จำแต่อย่างเงี้ยมันจะลดสเปซในสมองน้องให้น้องไปจำเรื่องอื่นได้และทำให้น้องคิดเร็วขึ้นด้วยเข้าใจไหมและโอกาสผิดพลาดเนี่ยต่ำต่ำมากเพราะแบบมันดูแบบจำแบบง่ายๆมากเลยดูดดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกันอย่างนี้ โอเคนะ ทีนี้เนี่ยน้องก็เริ่มเข้าใจวิธีการคิดแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเรามาเข้าสู่แบบ โจทย์ในเรื่องนี้กันเลยดีกว่าเอานะ จำกันนะดูดดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกัน โอเค เริ่มกันที่ข้อแรกกันเลย จากปฏิกิริยาอันนี้เนี่ยคือ A บวก B ผันกลับได้กลายเป็น C บวก D แล้วก็ลบด้วยพลังงาน 20 กิโลจูล และเขาก็ให้ตารางมาเนี่ยเป็นค่า T กับค่า K เนี่ย และให้เรียงลำดับว่า x y z เนี่ย อันไหนมากน้อยกว่ากันให้เรียงอย่างนี้ เข้าใจโจทย์แล้วนะ ขั้นแรกเลยอ่ะ จำที่พี่บอกได้ไหม หามาก่อนเลยว่ามันดูดหรือคายก่อน เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการคิดเรื่องอุณหภูมินะ น้องดูนะ A บวก B กลายเป็น C บวก D แล้วก็ลบ จำทริคที่พี่บอกได้ไหมเอ่ยถ้าลบอ่ะ ให้เขียนเป็นบวกแต่ไปฝั่งตรงข้ามแทน ก็คืออันนี้ก็กลายเป็นบวก20กิโลจูลฝั่งนี้ แสดงว่ามันรับพลังงานเข้าไปเนี่ยเพื่อกลายเป็น C กับ D จริงไหมล่ะ A กับ B บวกด้วยพลังงานกลายเป็น C กับ D แสดงว่าบอกได้เลยว่าระบบนี้เป็นระบบดูดความร้อนไง เพราะสารตั้งต้นบวกพลังงานกลายเป็นผลิตภัณฑ์สารตั้งต้นมันรับพลังงานเข้าไปสุดท้ายจึงกลายเป็นผลิตภัณฑ์อันนี้คือดูดนะ พูดง่ายๆคือระบบดูดความร้อนพี่ขอเขียนสั้นๆแล้วกัน เป็นระบบดูดความร้อนนะ เสร็จแล้วจำที่พี่ให้ท่องได้ไหมเอ่ย ระบบดูดความร้อนเนี่ย ดูดดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกัน ดูดดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกันเขียนย้ำให้อีกรอบเลยดอเด็กเหมือนกัน ไปด้วยกัน ก็คืออีค่า K กับค่า T ต้องไปด้วยกัน อย่างเงี้ยน้องก็จะเรียงได้แล้วดู เห็นไหมว่า T มันมากขึ้นอย่างนี้เลย มันมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยค่า K ก็ต้องมากขึ้นตามอย่างนี้ด้วย โอเคนะ ก็สรุปได้เลยว่า Z มากกว่า Y มากกว่า X เห็นไหม ง่ายกว่าตั้งเยอะเลยน้อง น้องไม่ต้องมานั่งแบบวิเคราะห์อะไรมากเลย ถ้าน้องจำอันนี้ดูดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกันปุ๊บแป๊บเดียวได้ โอเคนะ เพราะมันไปด้วยกันไงน้องอันนี้ T เพิ่มขึ้นอย่างนี้ K ก็ต้องเพิ่มขึ้นอย่างนี้ด้วย โอเคนะ เลยได้ Z มากกว่า Y มากกว่า X มาที่ข้อต่อไปเลยนะ เขาบอกว่าจากปฏิกิริยาเนี้ย A บวก B ผันกลับได้กลายเป็น C บวก D บวกพลังงานอีก บอกก่อนเลยขั้นแรกเนี่ยไม่ต้องไปอ่านโจทย์ต่อเลย ดูดหรือคาย ตอบพี่มา คายครับ โอเค ใครตอบได้ก็เก่งมาก พอนี่ไง สารตั้งต้น กลายเป็นผลิตภัณฑ์บวกพลังงานแสดงว่ามันคายออกมา อันนี้คือคาย และเนี่ยมาที่ตรงนี้เขาให้ตารางมาเลยนะ ตารางค่า K ให้เรียงลำดับ x y z เหมือนเดิม แต่คราวนี้ x y z มีอยู่ฝั่ง T โอเคนะ ระบบคายเนี่ย ที่พี่ให้จำน้องคือดูดดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกัน ดังนั้นน่ะคายจึงต้องตรงกันข้าม โอเคนะ อันนี้ดูเลย มันเพิ่มอย่างนี้นะ แต่เป็นระบบคาย T ก็ต้องตรงกันข้าม T จึงต้องเพิ่มอย่างนี้ จริงไหมมันเป็นคายไงตรงกันข้าม K มันเพิ่มขึ้นอย่างนี้ T ก็ต้องเพิ่มขึ้นอย่างนี้ในทิศทางตรงกันข้าม ดังนั้นเนี่ยจึงเขียนสรุปได้เลยว่า Z มากกว่า Y มากกว่า X โอเคนะ ได้ Z มากกว่า Y มากกว่า X เสร็จแล้วมากันที่ข้อต่อไปกันเลยนะครับ จากปฏิกิริยา อันเนี้ย A บวก B ผันกลับได้กลายเป็น C บวก D เนี่ยเขาถามว่าระบบเนี้ยจะเป็นระบบดูดหรือคายความร้อนเลย ให้ความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับค่าคงที่สมดุลมาเลย ในตารางตรงนี้เลยเนี่ยให้มาแล้วก็ถามว่าจะเป็นระบบแบบไหน วิธีง่ายๆเลยอันเนี้ยข้อนี้ไม่ยากอะไรเลย น้องดูแนวโน้มของทั้งสองอันเลยว่ามันเป็นยังไง ทิศทางเดียวกันหรือไม่หรือทิศทางตรงกันข้าม เริ่มจาก T ก่อนนะ T มันเพิ่มขึ้นอย่างนี้เลย แต่ดูที่ K เนี่ย มันเพิ่มขึ้นอย่างนี้จริงไหม เห็นเลยยังว่ามันแบบ T กับ K เนี่ยมันตรงกันข้าม ก็คือ K เนี่ย แปรผกผันตาม T เลย อันนี้เขียนแบบมีหลักการ ถ้าน้องจะจำแบบง่ายๆนะ ก็แบบ ดูดดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันแต่นี้มันตรงกันข้าม จึงไม่ใช่ดูด ไม่ใช่ดูดก็ต้องเป็นคาย อันนี้ก็ตอบไปเลยว่าคาย คายความร้อน นี่ไงมันแปรผกผันกันจึงคายความร้อน แต่ถ้าแปรผันตรงอะถึงจะดูด โอเคนะ หรือจำแบบพี่ก็ดูดดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกัน อันนี้ไม่ไปด้วยกัน จึงเป็นคาย วิธีพี่ง่ายไหมล่ะ โอเคนะ มากันที่อันถัดไปเลย อันนี้พี่จะเพิ่มเติมให้เนี่ย เกี่ยวกับพวกแบบอัตรามาปนกับสมดุลเพื่อกันน้องจะสับสน โอเคนะ มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกดูก่อนเลย เขาให้เป็นปฏิกิริยาดูดและคายความร้อน แยกกันก่อนเลย ฝั่งนี้ดูดนะ อีตรงนี้คายนะ โอเค มาเริ่มกันเลย เราเริ่มกันที่อัตรากันก่อนเลยดีกว่า จำได้ไหมเอ่ย ที่พี่เคยบอกไว้ว่า อัตราเนี่ยสัมพันธ์กับอุณหภูมิยังไง ก็คือ R แปรผันตรงตาม T เลย ง่ายๆได้ใจความ ไม่ต้องสนใจที่ว่าเป็นระบบดูดหรือคายเลยทั้งนั้น R แปรผันตาม T อย่างเดียวเท่านั้น โอเคนะ ยิ่งร้อนยิ่งเร็ว เย็นช้า ไม่ต้องสนใจดูดหรือคาย งั้นเรามาเติมเลยนะ อุณหภูมิเพิ่ม อัตราเพิ่ม อุณหภูมิลด อัตราลด อุณหภูมิเพิ่ม อัตราเพิ่ม อุณหภูมิลด อัตราลด นี่ไง ง่ายไหมล่ะน้อง น้องยึดหลักแค่ว่า R แปรผันตาม T อย่าไปสนใจดูดคายนะ พี่ย้ำหลายรอบนะ อัตราไม่ต้องสนใจดูดคาย ต้องสมดุลเท่านั้นถึงจะสนใจดูดคาย อัตราเนี่ยสัมพันธ์กับอุณหภูมิโดย ยิ่งร้อนก็ยิ่งเกิดเร็ว เหตุผลเพราะมันชนกันเร็วและแรงขึ้น โอเคนะ มากันที่ค่า K กันเลยดีกว่า ค่า K อ่ะ ที่พี่บอกต้องดูได้ว่าดูดหรือคาย โอเคนะ มาที่ดูดกันก่อน ที่พี่บอกดูดดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกัน ค่า K อันเนี้ย จึงแปรผันตาม T จริงไหมล่ะ ถ้า T มาก K ก็มาก มาที่ช่องนี้เลย อุณหภูมิเพิ่ม K ก็ต้องเพิ่ม เพราะ K แปรผันตรงตาม T ไงไปด้วยกัน ดูดดอเด็กเหมือนกัน ไปด้วยกัน ลดก็ต้องลดตาม โอเคนะ ส่วนคายความร้อน ดูดดอเด็กเหมือนกันไปด้วยกันคายความร้อนก็ต้องตรงกันข้ามกัน ก็ได้กลายเป็นแปรผกผันกัน อันนี้อุณหภูมิเพิ่ม ค่า K ก็ต้องลด อันนี้อุณหภูมิลด ค่า K ก็ต้องเพิ่ม โอเคแล้วนะ สิ่งที่พี่ต้องการจะย้ำน้องอ่ะ ไม่ใช่เรื่องหาทิศทางของ K หรอกว่ามันเพิ่มขึ้น ให้น้องรู้แค่ว่าอัตรากับสมดุลเนี่ย มันต่างกันนะ เนี่ยช่องสองช่องเนี้ย มันต่างกันนะน้อง อันเนี้ยกับอันเนี้ย อย่าสับสนระหว่างกัน อัตราเนี่ยมองอย่างเดียวว่า R แปรผันตรงตามอุณหภูมิ ไม่ต้องสนใจดูดคาย ย้ำไว้เลยนะ ไม่ต้องสนดูดคาย โอเคนะ จดไว้เลยนะเพราะน้อง เพราะนี่คือจุดหลอกมากๆ พี่กลัวน้องจะถูกหลอกตรงนี้มากเลย จำไว้นะ ไม่ต้องสนใจดูดคายนะถ้าเป็นอัตรา มาสนใจแค่ค่า K เท่านั้น K พี่ก็ให้สูตรจำไปแค่อย่างเดียวสูตรเดียวเลย ดูดต่อเด็กเหมือนกันไปด้วยกัน ตอบไปถูกข้อเลย ว่าค่า K จะมากหรือน้อยตามอุณหภูมิอะไรอย่างนี้ อัตราก็ดูง่ายมาก อย่าไปหลงกล ร้อนเร็ว เย็นช้า จบ แค่นี้ โอเคแล้วนะ อย่าสับสนระหว่างอัตรากับสมดุล นี่คือสิ่งที่พี่จะย้ำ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 ตลอดเรื่องนี้เลย ไม่งั้นแบบโดนหลอกรัวเลยนะน้อง โอเคนะ งั้นผ่านเลยนะน้อง โอเค